สวัสดีค่ะเพื่อนพอดีนกไปได้ปลานิลมานะคะ จากตลาด เกาหลีเนาะ ก็แพงเหมือนกันนะคะ เกือบหกเหรียญนะ ร้อยเกือบสองร้อยบาทนะเนี่ย แล้วก็ไม่ทราบจะทำอะไรกินแต่คิดคิดไปก็เอ๊ะเอาไงดี แต่เขาตัดเหงือกตัดอะไรไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็เนื้อเขาเหมือนเหมือนเนื้อเขาจะเยอะพอสมควร ก็เลยคิดว่าจะทำ ปลานิลลุยสวนนะเพื่อนลองดูนะคะ เราจะทำได้น่ากินไหมนะคะ
Uh,
เราก็เลาะเนื้อปลาแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็เนี่ยมีแป้งนะคะนกจะคลุกนะคะคลุกแล้วก็ทอดนะคะ
yeah,
ทั้งก้างทั้งเนื้อปลานะคะ
yeah.
แต่ก่อนอื่นเนี่ยนกจะเอากระเทียม ลงไปทอดก่อนนะคะกระเทียมหั่นบางๆนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ
Well, that's the most important thing.
เขาจะได้หอมนะคะ นี่ก็คลุกแล้วนะคะเพื่อน นี่ ก็คลุกแล้วนะคะ
Yeah, right.
ตอนนี้ก็เจียวกระเทียมอยู่นะคะ
No, I haven't put it on yet today. Yeah.
ใบมะกรูดกระเทียมนะคะเพื่อน แล้วก็เอาเนื้อปลาลงทอดแล้วนะคะเพื่อน เหลือได้ที่แล้วนะคะ ก็ เหลืองสวยแล้วนะคะเพื่อนก็จะเอาออกนะคะแล้วก็จะเอาก้างเอาตัวปลาลงทอดนะคะ ก็ตัวปลาก็ ทอดเหลืองใกล้ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน ปลาก็ทอดเรียบร้อยนะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะ มาทำน้ำยำกันนะคะ เนี่ยใส่น้ำมะขามนะคะ ก็น้ำตาล ใส่เกลือไปนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำมะนาวอีกนะคะน้ำมะนาว เติมทีหลังนะน้ำปลาน้ำมะนาวเติมทีหลังนะคะ ตอนยำนะคะ นี่เครื่องยำนะ ลุยสวนนะก็คือมีขิงมีหอมแดงนะคะตะไคร้ พริกนะ หอมผักชีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เม็ดมะม่วงมีพริกแห้งมีกระเทียมนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ก็นี่ค่ะเครื่อง ยำลุยสวนของเรานะคะรอชมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเพื่อน ยำอีกแล้วค่ะ ก็สรุปว่านะ นกใส่น้ำมะนาวเนี่ย ช้อนถ้วยตวงช้อนตวงนี้นะอ่า หนึ่งช้อนครึ่งแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนนะ ส่วนความหวานเนี่ยได้ที่แล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะขามไปนะ ก็ประมาณ ครึ่งช้อนนะคะก็ถือซะว่า เปรี้ยวความเปรี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ รวมกันแล้วสองช้อนนะน้ำปลาหนึ่งช้อนนะเพื่อน ก็แค่นั้นค่ะก็คือ นอกนั้นจะเป็นหวานนะ แล้วนกก็จะใส่อ่า เนี่ย ใส่ตะไคร้ ใส่เครื่องยำลงไปในน้ำยำนะ แล้วก็พริกนะ พริกเนี่ยจะยังใส่ไม่หมดนะคะต้องชิมรสดูก่อนนะเพราะว่าพริกอันนี้เผ็ดมากนะ พริกเอ่อที่ปลูกเองนะ
And they, my mom was very successful in her career. She was busy with like
อ๋อกลิ่นพริกฉุนขึ้นมาเลยค่ะ แสดงว่าเขาเผ็ดมากนะพริกอันนี้จะแน่นนะเนื้อแน่นมากค่ะ ถ้าพริกนี่จำไว้นะเพื่อน ถ้าเราบีบดูเนี่ยแข็งป๊อกเนี่ยนะคือเนื้อแน่นมากคือจะเผ็ดนะ แต่เนื้อหลวมๆนี่คือไม่เผ็ดนะ ลองชิมก่อนนะ ว้าวเผ็ดแล้วอ่ะ โอเคค่ะนกก็จะราดบนเนื้อปลาเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะโรยด้วยอ่ะกระเทียมนะคะ
Sister was showing a lot of love for him, and he seemed to be for her too. But we can all be deceived by people.
ใบมะกรูดค่ะ ได้ได้เนื้อปลานี่ได้เยอะเลยนะเพื่อนๆ เม็ดมะม่วงนะคะโรยด้วยเม็ดมะม่วงนะคะ ตบท้ายโอ้ เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะคะ ปลาลุยสวนนะคะ เนื้อปลานิลลุยสวนนะคะเพื่อน เออรสชาตินี่เยี่ยมเลยนะ อร่อยมาก ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะวันนี้ เป็นกับแกล้มก็ได้นะ เป็นกับข้าวยิ่งอร่อยไปใหญ่เลยนะคะ ฝากเช่นเคยค่ะเพื่อน เพื่อนชอบคลิปของนกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆที่นก สรรหามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าจะทำอะไรทานต่อไปนะคะ ก็ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างคือคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อน ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ love love ทุกท่านนะคะ Thank you my friend. Thank you for coming. Thank you for support my channel. This tilapia, fish tilapia is so yummy, yummy. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you.